กราฟค่อนข้างเดินแรงนะครับ มาเดี๋ยว reject ผมเข้าเลยนะครับ อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆมาวิเคราะห์กราฟรอบดึกนะครับ เพิ่มความรู้กันนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะ หาเข้า ออเดอร์สัก สองออเดอร์นะครับ กราฟเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบ ครับเนาะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แนวโน้มนะครับแนวโน้มของ กราฟนะครับเขาเป็นเทรนขาลงนะครับ ผมจะรอกดออเดอร์ sell นะครับแต่แต่รอดูแท่งนี้ก่อนนะครับเขาอาจจะกลับตัวขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวต้องต้องรอดูแท่งนี้ก่อนนะครับว่าเขาจะปิดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมตีเส้นไว้ตัวนี้นะครับจะเป็นแนวเส้นขีดนะครับเป็นแนวข้างบนนะครับ ถ้าแท่งนี้เขา เขาปิดเหนือ เหนือแนวข้างล่างนี้ก็ ก็รอดูก่อนนะครับแต่ถ้า จะไม่เสี่ยงเลยแบบ ถ้าจะแบบกดออเดอร์ให้ปลอดภัยก็ กดลงดีกว่านะครับตามแนวโน้มหลักของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเขาปิดนะครับปิดใต้แนวนะ ไม่มีแรงนะครับต้องรอดูก่อนอ่ะรอดูขอขอดูอีกแท่งหนึ่งก่อนนะครับ ต้องใจเย็นครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกแท่งหนึ่งครับรอดูแท่งนี้ก่อน เพราะว่า ไฮเขา ไอโลเขาเริ่มต่ำลงเนาะ นะครับแล้วก็แท่งสีเขียวก่อนหน้าเนี่ยเขาพยายามขึ้นไปนะครับแล้วก็มีแรงขายทุบลงมานะครับ เดี๋ยวรอดูแท่งนี้นะครับปิดใต้แนวนะครับผมจะรอเข้าออเดอร์แท่งถัดไป นะครับ การวิเคราะห์แบบนี้นะครับ กราฟ อ่านิ่งอยู่นะครับ นะตัวนี้ก็ มีแรงซื้อเข้ามานะต้องรอดูก่อนนะครับ กราฟค่อนข้างเดินแรงนะครับ มาเดี๋ยว reject ผมเข้าเลยนะครับ อ่า เข้าไปแล้วนะครับ มามารอลุ้นกันนะครับ มีความมั่นใจว่าเขาจะลงนะครับ เพราะว่าเขาปิดใต้แนวนั่นเองนะครับ มีแรงขายเข้ามานะครับ กดลงตามแนวโน้มหลักนะครับ ก็วิเคราะห์กันไปทีละแท่งแบบนี้นะครับ เอส เอ็ม เอ ก็ชี้ลงนะครับ บ่งบอกว่าเขาจะลงต่อตามเทรนหลักนั่นเองนะครับ อ่าเหลืออีกสิบวินะครับ ถ้ากราฟเดินแบบนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ โอเค วินไปครับ อ่าไม่เข้าแล้วนะครับ เอส เอ็ม เอ เขาชี้ออกข้างแล้วนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ กราฟเดินแรงมากนะครับ เขาเปิด เขาเปิดแล้วเขาแช่นะครับ การหยุดนิ่งนะครับของกราฟก็คือมีความลังเลว่าจะขึ้นหรือจะลงประมาณนี้นะครับ การวิเคราะห์ของผมเนาะ เดี๋ยวดูคู่ใหม่ หากันไปนะครับ หาเทรนที่มันชัด เดี๋ยวจะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามก็ได้ความรู้แน่นอนครับ แต่ถ้าแต่ต้องอาศัยความใจเย็นด้วยนะครับ ถ้าเราใจร้อนมันก็จะมีความเสี่ยงนั่นเองอ่าตัวนี้นะครับ แนวโน้มลงมานะครับ แนวโน้มเป็น เป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ แต่ เอส เอ็ม เอ เขาชี้ขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ผมจะรอกด เอส เอ็ม เอ เขาชี้ขึ้นเนี่ยมาบ่งบอกแบบทำให้ผมลังเลครับเขา reject แล้วนะเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ reject ครั้งที่สองแล้วนะครับ แต่มีความลังเลนะครับ ก็ตรง เอ เอส เอ็ม เอ มันชี้ขึ้นนั่นแหละนะครับ เอาแบบชัดเจนดีกว่านะครับ ไม่รีบร้อนดีกว่า ถ้ารีบร้อนเราเราอาจจะแพ้ได้นะครับ แล้วทำให้สูญเสียความมั่นใจ อืม เขาลงจริงด้วยนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ อืม ก็แสดงว่าเราวิเคราะห์ถูกนะครับ แต่เราไม่กด ก็ไม่เป็นไรหาออเดอร์ใหม่นะครับ เอาแบบชัวร์ๆดีกว่า ส่วนตัวนี้ก็ตามแนวโน้มก็เป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ แต่เขา กลับพยายามกลับขึ้นไปเนาะ มีแนวอยู่ข้างบนนะ อาจจะใช้เวลา นานหน่อยนะครับ ก็ วิเคราะห์กันไปครับ วิเคราะห์กันไปเป็นแท่งเป็นแท่งไปนะครับ ผมเปิดคู่ใหม่เนี่ย มันให้ผมไปมันมันลดเหลือห้าเหรียญ นะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่มขึ้นไปเป็นสิบนะ อืม แอปนี้ก็ ต้องสังเกตหน่อย นะครับ ผมจะเข้าสิบเหรียญนี่แหละนะครับ ไม่ไม่เข้าเยอะนะครับ เอาแบบ กดแบบสบายใจดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้เขาก็พยายามกลับตัวขึ้นไปเนาะ ก็ แต่แนวโน้มเขาลงมานะครับ ก็เอา ความชัดเจนก่อนนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นไปก็ต้องรอให้เขาพักตัวก่อน ส่วนตัวนี้ก็เป็นไซด์เวย์ นะครับ อันนี้ก็ไซด์เวย์เหมือนกัน ควร ถ้าเราจะเข้า order buy ก็ต้องรอแบบ ให้เขาพักตัวก่อน ขึ้นไปเจอ แนวที่ผมตีไว้เมื่อกี้นี้ก็โดนทุบลงมานะครับ ทิ้งไส้ พอเปิดก็เป็นแก๊ปกระโดดนะครับ รอก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับ อาศัยความใจเย็นครับ ก็ถือว่าเป็นการฝึกนะครับ ไม่รีบร้อนนะ ถ้าเรารีบร้อนใส่จำนวนไม้ที่เยอะ มันก็จะมีความสูญเสีย ถ้ามันพลาดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเกิดความกดดัน สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ฝึกอยู่ก็อาจจะใส่สักหนึ่งเหรียญสองเหรียญก็ได้นะครับ ถ้าเราฝึกซ้อมแล้วมีความมั่นใจแล้วเราค่อยขยับ ขยายจำนวนขนาดไม้ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเรารีบร้อนแล้วก็มันจะทำให้เราไม่มั่นใจในรูปแบบหรือเทคนิคที่เราฝึกอยู่ นะครับ ก็จะทำให้เรามองหาเทคนิคใหม่ มองหารูปแบบใหม่ก็ไปเริ่มการฝึกใหม่อะไรประมาณนี้อีกนะครับ แล้วการฝึกซ้อมด้วยเดโมมันก็ไม่เหมือนกับ เงินจริงนะครับ เรารอดูดิครับว่าเขาจะพักตัวไหมนะครับ ตัวนี้ขอทะลุแนวขึ้นไปแล้วนะครับ อืมรอดูก่อนนะครับ นิ่ง อืม นะ พอขยับแล้วแรงมาก อืม อืม แบบนี้นะครับ ถ้าอีกแท่งหนึ่งนะ อ่า เขาลงมา อ่า ก็ปิดแท่งนี้แล้วเขาลงมา reject ที่ แนว อืม ปิดเป็นสีสีเทา เนี่ย เขานิ่งเห็นไหมครับ เขานิ่ง เวลาเขาเปิดก็กระโดดลงมาอีก นะครับ เป็น เป็น gap away นะครับ ก็ คอยสังเกตดู เนี่ย เขานิ่งนานเลย โอ้โห ตัวนี้มาไม่ทัน อืม นะ ข้อเสีย อ่ะ ก็จะเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าเปิดคู่เดียวนี่เฝ้าคู่เดียวนี่ผมว่ามัน เราจะมีโอกาสในการเข้าออเดอร์นะครับ ขนาดผมเปิดแค่สามคู่นะเนี่ย ดูนะครับกราฟ เขาไปเจอไอ้ปลายไส้แล้วโดนทุบลงมาเนาะ เขาก็พยายามที่จะกลับขึ้น เขาพยายามที่จะขึ้นไปหาแนวข้างบนนะครับ แนวเส้นขีดข้างบน จุด จุด จุดมุ่งหมายของเขานะครับ อ่า โอ้โห แรง อืม โอ้ reject สวย อ๋อ เข้าไปแล้วนะครับ เอ้า เฮ้ย ห้าเหรียญ เห็นไหมครับ ผมเปิดกราฟแล้วถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย พลาดโอกาสแล้วได้ราคาดีด้วยนะครับเนี่ย แต่กราฟเขาค่อนข้างแรงครับ ผม ผมไม่กล้าเบิ้ลเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ ก็ ว่าจะเข้าสักสองออเดอร์นะครับ อืม โอเคเลยอะ แต่กราฟเขาค่อนข้างแรงนะครับ ก็ กดไปห้าเหรียญ นี่แหละครับ เวลาเปลี่ยนคู่เงินแล้วของผมมันมันลด เหมือนกับที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่ตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะ ไอแนวปลายไส้ มันเจอมันมีแรงเนาะมันมีแรงขายรออยู่อ่ะตัวนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปปิดก่อนนะครับ ขึ้นไปปิดเหนือบริเวณเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็เข้าได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าอีก หาหา หาจังหวะหา เข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็ปล่อย ต้องเหลืออีกสี่นาทีข่าวมา ข่าวหนึ่งดาวนะครับ รอดูกันก่อน ตัวนี้นะครับ ถ้าเขากลับตัวขึ้นไปนะ อ่า ถึงจะกด order buy นะ ถ้าเขาปิด ปิดไอ้แท่งแดงนี้ได้นะครับ รอดูก่อนนะครับ การวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ อ่า สำหรับน้องๆที่อยู่ในคอร์สวิดีโอก็ เข้าใจนะครับ ไป มันก็จะมีรูปแบบ รูปแบบนะ ปิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ ต้องรอ ต้องรอให้เขาขึ้นไปปิด อ่า ตัวนี้ อืม อืม กลัวแนวข้างบนนะครับ ก็เห็นไหมครับ เวลาเขา กราฟเขาเดินแรงด้วย ถ้าเกิดเดินนิ่งๆเข้าได้นะครับ ตัวนี้ แต่ถ้า ถ้ากราฟแบบนี้ มัน มันไม่น่าเข้า เพราะว่าถ้าเราเข้าออเดอร์ไปเนี่ย เขาเจอแนวข้างบนแล้วถูกทุบลงมา ก็ทำให้เราแพ้ แล้วก็ เกิดอาการหัวร้อนนะครับ แบบนี้เสี่ยง <coughs> รอดูก่อนนะครับ เนี่ย ขอขึ้นไปทะลุเลย ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะครับ แต่มันก็เสี่ยงเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า แนวข้างบนมันจะมีแรงขายรออยู่หรือเปล่าครับ เพราะว่ามันเป็น มันเป็น แนวนั่นเอง แนว แนวต้านเนาะ นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราเสี่ยงเข้าไปก็มันมีโอกาสชนะ มีโอกาสแพ้นะครับ แต่เลือกที่จะไม่เสี่ยง ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่มีความสูญเสีย เกิดขึ้นมา เนี่ยดูสิ ผม ไม่ได้เลือกคู่เงินใหม่แต่แค่เปิดไปดูคู่นั้นคู่นี้ก็กลับมาห้าเหรียญอีก อืม อะไรเนี่ย ก็ อ่ะ ปล่อยมันไป ตอนนี้ห่าง ห่าง ห่างเส้นแล้วนะครับ ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ก็ต้องรอให้มีการพักตัวก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้ อืม จะมีโอกาสเข้าไหมเนาะ ตัวนี้ นะ คู่นี้แหละ นี่แหละ อืม ดูที่กราฟเดินแรงครับ กราฟแบบเขาสวิง อ่ะ พูดง่ายๆเขาสวิง เขาเดินแรง เขา เขาวิบวับ อืม เหมือนจะพักตัวแต่โดนดูขึ้นไป ถึงแนวแล้วโดนทุบอีก นะครับ อืม ดูสิครับ อ่ะ ก็วิเคราะห์แบบนี้แหละนะครับ วิเคราะห์ไปเป็นแท่งเป็นแท่งไป อ่ะ ตัวนี้เขาพักตัวไหม ก็รอดูครับ ไอ้สองแท่งนี้ห่างเส้น เขาขึ้นไปแบบแข็งแรงแบบนั้นนะครับ ก็ ก็จะเป็นสไตล์แบบ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ แต่การที่เราจะกด ลงนี่มันก็จะเป็นการสวนนะ ก็มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่ยอมพักขึ้นไปเลย นะ ตัวนี้ถ้าเขาขึ้นไปปิดได้นะ ก็ แท่งต่อไปก็เข้าได้ แต่ต้องรอดูว่า ก่อนที่เขาจะจบแท่งนี้มันจะมี แรงอะไรเข้ามานะครับ แล้วเขาจะปิดได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาลงมาก็รอให้เขา อ่า เราต้องดูก่อนว่า เขาจะปิดแบบไหนนะครับ จะกดลงได้หรือเปล่า ก็อ่านวิเคราะห์แรง วิเคราะห์แรงซื้อแรงขายประกอบไปด้วยนะครับ อืม ไอ้เมื่อกี้วิบวับแล้วตอนนี้นิ่งเลย อืม รีเจ็คสวยด้วยนะครับ แต่ แต่มันกันจะ อ้าว ตลาดปิด อ่า นี่แหละครับ ตีสอง อ่ะ เทรดจนตลาดปิด อ้าว อันนี้ก็ปิดไปแล้ว อืม ก็ อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เทรดตอน ตอนดึก เห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนคู่เงินแล้วมันก็กลับมาห้าเหรียญ กราฟไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ดูอีกสักหน่อย อ่ะ คู่นี้ อ่ะ ก็ดูที่ อืม มีคู่เดียว คู่นี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ เหลือกี่คู่ เหลือห้าคู่ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ อืม อันนี้ก็ไม่ได้ เนี่ย มีคู่เดียวนี้แหละ แต่ก็ต้องรอดูก่อน แนวโน้มเขาเป็นเป็น เทรนขาขึ้นเนาะ นะครับ ต้องรอให้เขา แท่งก่อนหน้า ก็มองว่าเป็นการพักตัวนะครับ มัน แรงซื้อมันชนะแรงขายนะครับ ข้างบนเส้นข้างบนก็จะเป็นแนวแนว แนวเส้นขีดแนวต้านเป็นแนวย่อยนะครับแต่ก็ ถึงจะเป็นแนวย่อยแนวหลักมันก็ เราก็ต้องดูสังเกตดูนะครับว่า เขาวิ่งไปชนเขามีพื้นที่วิ่งไปไหมเขาวิ่งเขามีพื้นที่วิ่งขึ้นไปชนไหมนะครับแล้วเขาชนแล้วเนี่ยเขาเกิดกิริยาแบบไหนนะครับโดนทุบไหมอะไรประมาณนี้หรือว่าผ่านไป อ่าเราอาจจะมองอดีตย้อนหลังสักสามสิบ นาทีนะครับ อ่าว่ามีการแบบ เล่นกับแนวนี้หรือเปล่าในอดีตอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยการที่เราจะเข้าออเดอร์มันก็ อยู่ใกล้ๆแนวเนี่ยควรที่จะเลี่ยงนะมันมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เขาขึ้นไปแล้วเขาจะโดนทุบไหมนะครับ อืมลงมาแข็งแรงเลย รอดูก่อนครับ ไม่น่าจะขึ้นไหวแล้วนะครับ แท่งเขียวก่อนหน้าเนี่ย แท่งเขียวก่อนหน้าห้าแท่งเขาเขาก็ขึ้นไปขึ้นไปห่างเส้น นะครับห่างเส้น ก็คือลอยนะห่างเส้นนะครับไม่ชิดเส้น ก็ เหมือนกับเขาจะออกข้างอะนะครับกราฟเหมือนเขาจะออกข้างไซด์เวย์ต้องรอดูก่อน อ่าถ้าจบแท่งนี้เนาะมันมีพื้นที่ให้วิ่งขึ้นไปจบได้อีกแท่งไม่ได้ละ เนี่ย แท่งนี้นะครับดูสิ ถ้าเราจะกด order buy มันก็มีความเสี่ยงแล้วนะ อืมถ้าเป็นป้านี่กดแล้วนะเนี่ย เอาลงมาแล้วนะครับ แท่งนี้ก็เหมือนกับเป็นการ confirm แนวนะครับดูที่ครับว่าเขาจะปิดแบบไหนนั่นเอง ถ้าเขาปิดแข็งแรงเนี่ย ก็เหมือนกับว่าแบบเขาจะจะกลับตัวลงมาแล้วมันมีแนวโน้มที่จะกลับตัวลงมานะครับแต่การที่เราจะไปกดออเดอร์ sell เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะกลับตัวนะครับ การที่เราจะเข้าออเดอร์ก็ต้องรอดู ว่าเขาจะกลับ ว่าเขาจะมีแรงซื้อขึ้นไปแล้ว นี่ สวยเลย เมื่อกี้ reject จากเขียวเป็นแดงเลยนะครับอ่าเนี่ย ถ้าเป็นป้าเขากดอีกแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เอาความชัดเจนก่อนนะครับ เนี่ยครับเขา อ่าถ้ามันเป็นกรอบ กรอบ กรอบข้างล่างกรอบข้างบนมันจะเป็นแนวเส้นกิจนะครับมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ นะครับถ้าเขาไม่ทะลุลงมาควรที่จะรอให้เขาทะลุลงมาก่อน นะครับ ถ้าเขาทะลุลงมาได้อ่าปิดใต้แนวเส้นขีดข้างล่างนะครับ เราก็ถึงรอโอกาสเข้าอ่ารอจังหวะเข้ากดออเดอร์ sell นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเขาลังเลลังเลอยู่อย่างนี้ก็ ปล่อยก่อน อืม ก็วิเคราะห์กราฟกันไปแบบนี้ เอส เอ็ม เอ ชี้ออกข้างเห็นไหมครับ อ่ามันก็ อันตรายนะครับ เขาอาจจะโดนทุบก็ได้ถึงแนวแล้วสังเกตดูนะครับ ว่าเขาจะผ่านแนวนี้แบบ ง่ายๆสบายๆไหมนะครับ เขาเปิดแล้วเขาก็ลงมาเลยนะไอ้แท่งนี้ การที่เราจะกดลงเลยเพราะเรามีความคิดว่าแท่งนี้มันจะแดงอะไรประมาณนี้มันก็ถ้าเขาไม่ reject นี่มันก็อันตรายนะเพราะว่าเขาก็มีโอกาสขึ้นไป นะครับเพราะว่ามันไม่มีความชัดเจนเนาะเห็นไหมครับ อืม เพราะว่า เอส เอ็ม เอ มันชี้ออกข้าง นะครับแนวโน้มมันก็จะเป็นขาขึ้นไง ตัวนี้ก็ย่อตัวลงมา อ่าเขาย่อตัวลงมา ทำโล ใหม่นั่นเอง อ่าถ้าเขาปิดข้างบนเนี่ยก็เขาขึ้นไปสักแข็งแรงขนาดนั้นใช่ไหมครับ อ่าก็ต้องรอพักตัวก่อน อ่า reject reject ไหม ไม่ reject แช่ด้วยอืมแบบนี้ แบบนี้เข้าไม่ได้นะครับต้องรอก่อนโอ้โห อ่านอนดีกว่านะครับแบบนี้ อ่าก็ประมาณนี้ นะครับ ลากันครับผมสำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เจอกันวันหลังนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ